โอเคครับขอกราบสวัสดีชาวร้านหม้อไฟแห่งความสุขด้วยนะครับนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกโปรเกมนี้นะครับ เกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะครับสำหรับใครที่ ขี้เกียจเล่นใน Play Store หรืออยากแบบเล่นแบบทางลัดอะเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแจกนะครับ แล้วก็สอนการโหลดด้วยนะครับ โอเคเนาะตอนนี้ผมก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเนาะ ก็จะมาสอนไปเลยเนาะ เดี๋ยวผมเข้าเกมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปสอนทีหลังนะครับ โอเค ถ้าเราโหลดมาแล้วนะมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรามาตรงนี้สังเกตตรงไอ้ตัวการ์ตูนนะครับ เห็นไหมตรงเนี้ย กดมาเลยนะครับ แล้วก็กด ปุ่มแดงๆครับ กดติ๊กถูกมาเลยนะครับ มันจะขึ้นสีเขียวนะครับ ให้เรากด ตรงข้างล่างต่อ โอเค แค่นี้ครับ ให้เราก็กดยินยอมต่อไปนะครับ ก็เล่นเหมือนปกตินะครับ นะครับ ทุกอย่างปกติหมดเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เราก็เล่นเล่นเล่นไปก่อนนะครับ มันยังโปรไม่ได้เนาะ เล่นตามเกมไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เล่นไปถึงจนตอนเราที่เราจัดร้านนะครับ มันค่อยโปรได้นะครับ เดี๋ยวขอเวลาเล่นสักครู่นะครับ ไม่ต้องข้ามคลิปนะครับ เดี๋ยวผมแบบ จะค่อยๆทำแบบละเอียดละเอียดไปให้ดูนะครับ เก็บตังค์นอกร้านห้องโถง เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อร้านปกติครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ผมก็ตั้งชื่อผมนะครับ คลิปนี้นะครับ พวกโลกสวยไม่ต้องดูนะครับ อ๋อ ร้านค้า นะครับ แล้วก็เข้าร้านค้ามานะครับ ให้เรากดไปเลยนะครับ ปึ๊บ เห็นไหม ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ กดปุ๊บเราได้ปั๊บเลยนะครับ นี่ แค่นี้นะครับ เราสามารถกดได้ทุกอันเลยนะครับท่านผู้ชม สามารถกดได้ทุกอันเลยนะครับ สามารถกดได้ทุกอันเลย ผมจะกดแค่นี้พอนะครับ เพราะผมปกติผมเล่นเกมแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็อยากมาแจกกันเพื่อนเนาะสำหรับเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆโหลดนะครับ สำหรับเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะครับ ก็มาเล่นกันได้นะครับ แต่ผมไม่สนับสนุนการโกงนะครับ ก็แนะนำให้ไปเล่นอยู่ที่ Play Store ปกติดีกว่านะครับ เล่นไปมันมีความท้าทายดีนะครับ ไม่ต้องอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องข้ามนะครับ ไม่ต้อง ประมาณว่ายังไงล่ะ นะครับ แต่ก็มีข้อดีบางอย่างที่เราไม่ต้องเติมอะเนาะ โอเคนะครับ ถ้าเรากดตามลิงก์มานะมันจะขึ้นแบบนี้นะให้เราดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ก่อนจะดาวน์โหลดนะครับ ก่อนจะเล่นโปรผมขอเตือนก่อนนะครับ ถ้าใครไม่แน่ใจหรือจะมีไวรัสเข้าเครื่อง หรือจะโดนเรียกเงินเก็บทีหลังนะครับ ก็อย่าโหลดเลยนะครับสำหรับใครว่าไม่เป็นไรไม่สนอยู่แล้วก็โหลดได้นะครับ ตามสบายนะครับ แล้วแต่คนสะดวกนะครับ กดโหลดเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ พอโหลดเสร็จก็ติดตั้งเล่นได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว โปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจ กดติดตั้งไปเลยนะครับ กดเปิดนะครับ นะครับ เราโหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ทำตามคลิปที่ผมสอนตั้งแต่ต้นคลิปไปเลยนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย